ประสานกับตำรวจของภูธร7นะครับในการที่จะตั้งจุดตรวจตรวจค้นจนทราบว่าพฤติการเนี่ยก็มีการแอบแฝงในการที่จะ ลักลอบนะครับลำเลียงจำหน่ายยาเสพติดให้กับทางพื้นที่ดังกล่าวด้วยนะครับยนต์2คันครับ
ก็ในส่วนของผู้ต้องหาที่1เนี่ยก็ <coughs> ทาง ตำรวจภูธรชะอำนะฮะก็ได้ที่พื้นที่ภาคใต้ ในส่วนของผู้ต้องหาที่2กับ3นะครับก็เป็นในส่วนของจังหวัดนนทบุรีนะครับและให้ความร่วมมือแล้วก็ร่วมกันปฏิบัติการนั้นในกรณีนี้เนี่ยก็เป็นการปฏิบัติงานร่วมกันนะระหว่างบช.ปส.นะครับตำรวจภูธร ภาค7นะท่านรองพูนทรัพย์นะครับแล้วก็ตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีนะครับ